Liverpool พร้อมทุ่มงบในการคว้ามิดฟิลด์หน้าใหม่อย่างน้อย 2 รายแม้จะชวดท็อปโฟร์ก็ตามที นับถอยหลังเวลาของ Mohamed Salah กับ Liverpool นะ ฟัสดาวซันโวบังโมสุดฝืด11สถิติ Liverpool ซีซั่น 2022 ถ้าวันนั้นมาถึงนิโคยกหนึ่งยอดกุนซือเหมาะคุม Liverpool แทนที่เจเกนคอฟ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดย Liverpool นะฮะตกเป็นข่าวได้จัดเตรียมงบก้อนโตสำหรับการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาสู่ทีมอย่างน้อย 2 คนในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะชวดคว้าท็อปโฟร์ก็ตามที โดยการที่ทาง Liverpool มีปัญหาอย่างมากในตำแหน่งกองกลางในฤดูกาลนี้หลังนักเตะหลายรายมีอายุเกิน 30 ปีเพราะมีผลงานที่ตกลงไปอย่างมากมายจากช่วงซีซั่นก่อนแน่นอนว่าเป้าหมายหลักของทางหงส์แดง Liverpool สำหรับการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ก็คือมิดฟิลด์ซึ่งพวกเขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางจูดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็มาติอุสนูเนสจากทางวูล์ฟแฮมป์ตันอย่างไรก็ตามมีหลายฝ่ายกังวลใจนะว่าหาก Liverpool ไม่สามารถจบตำแหน่งท็อปโฟร์และชวดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าก็อาจจะไม่มีงบในการเสริมทัพมากพอตำแหน่งดังกล่าวในครั้งนี้ จนล่าสุดนั้นทางยานิสโซเนียโอปูรอสผู้สื่อข่าวจากกรีซระบุเลยนะว่าหงแดงจะเซ็นสัญญามิดฟิลด์รายใหม่มาร่วมทีมอย่างน้อย 2 รายในตลาดหน้าร้อนด้วยงบก้อนโตแม้ว่าพวกเขาเองจะไม่สามารถติด1ใน 4 ของพรีเมียร์ลีกในรายการนี้ได้ก็ตามที โดยนอกจากข่าวเรื่องการไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมและก็กองกลางรายอื่นๆในช่วงซัมเมอร์ของ Liverpool แล้ว อีกหนึ่งข่าวที่ผุดขึ้นมาชิงพื้นที่เล็กในสื่อโซเชียลมีเดียก็คืออนาคตอันเป็นคำถามของ Mohamed Salah เจ้าของรางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วต้องยอมรับนะว่าปีนี้นอกจากจะไม่ใช่ปีที่ดีของหงส์แดง Liverpool แล้วยังถือเป็นปีที่เงียบเชียบของกองหน้าทีมชาติอียิปต์อีกด้วยหลังจากที่ลงเล่นในทุกรายการไปแล้วทั้งสิ้น 37 นัดยิงได้ทั้งหมด 17 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ซึ่งมองเผินๆแล้วไม่น่าจะใช่สถิติที่น่าเกลียดอะไรแต่หากเทียบกับเมื่อฤดูกาลก่อนก็บอกได้เลยนะว่ามาตรฐานของแข้งวัย 40 ปีรายนี้ตกลงไปจากเดิมเป็นอย่างมากแม้ทางเจเกนคอปจะเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนโดยที่เขานั้นแสดงความมั่นใจนะว่าซาลาห์จะกลับมาทำลายสถิติต่างๆได้อีกครั้งหลังจากที่ฟอร์มตกในช่วงหลังโดยยิงไปเพียงแค่ 7 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 20 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งมันนั้นน้อยเป็นอย่างมากเมื่อย้อนไปดูจำนวนประตูที่เกิดขึ้นในนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางโรม่าเมื่อปี 2017 โดยหลายคนเชื่อว่าสาเหตุหนึ่งมาจากการได้รับสัญญาฉบับใหม่ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ คิดเป็นประมาณ 18.2 ล้านปอนด์ต่อปี แม้ว่าเจ้าตัวจะอายุเข้าหลัก 30 ไปแล้วก็ตามที ซึ่งจริงแล้วก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นสาเหตุที่แท้จริงหรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าในเวลานี้ ฟอร์มของนักเตะ Liverpool แทบทั้งหมดเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นัก หากแต่มาตรฐานที่กองหน้าของแดน Liverpool เคยทำเอาไว้นั้น มันกำลังย้อนกลับมาเล่นงานตัวเขาในช่วงซีซั่นนี้ พร้อมด้วยความคาดหวังจากเงินรายได้มหาศาล การยิงประตูอย่างกระจุ๋มกระจิ๋มแบบนี้นั้นจึงเป็นเรื่องที่แฟนบอลตั้งข้อสังเกตไว้ บางรายถึงกับรับไม่ได้ในครั้งนี้ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ซาลาห์จะถูกวิจารณ์อย่างหนัก และก็มีข่าวตามออกมาว่า Liverpool นั้นกำลังพิจารณาในการปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อทำกำไรและก็นำเงินค่าตัวมาเป็นทุนในการสร้างทีมให้กับทางเจเก้นคล็อปต่อไป โดยทีมที่ตกเป็นข่าวกับแข้งอียิปต์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีศักยภาพทางการเงินมากที่สุดรวมทั้งความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า และสายสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของทีมกับแข้งของแดน Liverpool จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลในการย้ายทีมในอนาคต โดยแหล่งข่าวในอังกฤษนะฮะเชื่อได้ว่าค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ ซึ่งถ้าได้ราคานี้จริงๆก็ไม่ได้มีเหตุผลใดที่เดอะเรดจะไม่ยอมขาย ในขณะเดียวกันข่าวที่มาแรงควบคู่กันไปก็คือการมองหาตัวแทนของซาลาห์โดยสื่อเมืองผู้ดีโฟกัสไปที่เฟเดริโก เคียซาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของทางเอนริโก เคียซาอดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีซึ่งตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับทางจูเวนตุสในศึกกัลโช่เซเรียอาซึ่งเขาคือปีกขวาที่น่าจับตามองอยู่คนหนึ่งของยุโรปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เขาคือคีย์แมนคนสำคัญของทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 โดยทำได้ถึง 2 ประตูในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วย แนวโน้มของดีลนี้ดูจะมีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เมื่อมองจากสถานการณ์ของทีมเจ้ามาลายจูเวนตุสที่โดนตัดไปทั้งหมด 15 แต้มเนี่ยร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนในศึกกัลโช่เซเรียอาและดูเหมือนว่าจะหมดลุ้นในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้ว นั่นจะทำให้นักเตะหลายคนในทีมมีสิทธิ์ที่จะย้ายออกมา ซึ่งทางเคียซ่าเองก็เป็นหนึ่งในนั้น และเขาก็ถูกจับโยงกับทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์รวมทั้งอาร์เซนอลและก็ Manchester United ที่ก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อดูจากผลงานในศึกกัลโช่เซเรียอาแล้วฤดูกาลนี้ ดูเหมือนว่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางมากมายนัก หลังจากที่เพิ่งกลับมาสู่ทีมเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว จากการที่ได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีก ก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนมกราคม ปัจจุบันลงเล่นไปทั้งหมด 10 นัด และก็ทำได้เพียงแค่ 1 ประตู กับอีก 2 แอสซิสต์และก็ทำประตูในลีกไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่ทางสื่อก็ยังเชื่อเลยนะว่า เขายังมีศักยภาพที่สามารถเล่นระดับสูง และก็เป็นนักเตะที่มีความสำคัญต่อจูเวนตุส ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเขาจะสามารถก้าวเข้ามาแทนที่ซาลาห์หากย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของแข้งจากแดนมัมมี่ว่าในช่วง 18 เกมที่เหลือเนี่ยเขาจะกลับมายิงประตูได้เหมือนเดิมและสามารถช่วยทีมให้การคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกหลังจบฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ วอลฟาสกองหลังเลสเตอร์กลายเป็นดาวซัลโว Liverpool หากนับตั้งแต่เบรกฟุตบอลโลกโมซาลาห์ฝืดสุดตั้งแต่เข้ามาถิ่นแอนฟิลด์เปิดโผ11สถิติย่ำแย่ของหงแดง Liverpool ในช่วงซีซั่นนี้ซึ่งทางเจเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool นะฮะมีโปรแกรมจะนำทัพหงแดง Liverpool เปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันทีมคู่ปรับร่วมเมืองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยหงแดงนั้นทำผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลนี้และเกมล่าสุดก็ออกไปพ่ายวูฟแฮมตันวันเดอร์ขาดลอยไปถึง 0-3 เมื่อวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ส่งผลให้การเล่นนั้นรั้งไปอันดับที่ 10 ในตารางพรีเมียร์ลีก ขณะที่ในถ้วย FA คัพและก็คาราบาวคัพเนี่ยก็ร่วงตกรอบไปแล้วเหลือแค่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะต้องเจอกับทาง Real Madrid ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันที่ 21 กุมภาพันธ์และก็วันที่ 5 มีนาคมนี้ซึ่งซีซั่นนี้ Liverpool นั้นทำผลงานแย่หลายด้านเลยนะยกตัวอย่างเช่น 11 สถิติดังต่อไปนี้ เริ่มจาก1นะฮะ Liverpool แพ้เกมเยือนพรีเมียร์ลีก3นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปี 2012 2. เกมแพ้วูฟ 0-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเสีย 2 ประตูแค่ในช่วง 12 นาทีแรกซึ่งเร็วที่สุดเสีย 2 ลูกนับตั้งแต่ปี 2014 ต่อมาก็จะเป็น Liverpool เป็นทีมที่เสียประตูใน 5 นาทีแรกเยอะที่สุดในบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกในรายการนี้ ต่อมาดาวซัลโวของ Liverpool เนี่ยตั้งแต่เบรกฟุตบอลโลกปี 2022 คือวอลฟาสกองหลังเลสเตอร์ที่ทำเข้าประตูตนเอง 2 ลูกในนัดที่หงแดงชนะไป 2-1 เพราะไม่มีนักเตะของทีมคนไหนยิงได้เกินมากกว่า 1 ลูกเลยนะ ต่อมา Liverpool รั้งอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนหากนับตั้งแต่เบรกฟุตบอลโลกและก็รั้งอันดับสุดท้ายหากนับในรอบปฏิทิน 2023 ต่อมาปี 2023 Liverpool เพิ่งจะเก็บได้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นจากทั้งหมด 12 แต้มโดยเสียไปมากถึง 9 ประตูและก็มีผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ -8 ต่อมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว Liverpool นั้นแพ้ 4 เกมจากทั้งหมด 63 นัดในทุกรายการแต่ซีซั่นนี้แพ้ไปแล้ว 10 จากทั้งหมด 32 เกม ต่อมา Liverpool มีค่าเฉลี่ยเก็บได้ทั้งหมด 1.45 คะแนนต่อเกมซึ่งหากยังรักษาระดับนี้ทั้งฤดูกาลจะเก็บได้เพียงแค่ 55 แต้มเท่านั้น ต่อมานักเตะหงแดง Liverpool เก็บได้ทั้งหมด 29 แต้มจากการเล่นทั้งหมด 20 นัดน้อยสุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2010 ถ้านับถึงช่วงเวลาเดียวกันตอนนั้นรอยเฮดสันพาทีมเก็บไปทั้งหมด 25 แต้มจากทั้งหมด 20 นัด ซีซั่นนี้ Mohamed Salah มีค่าเฉลี่ยการทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้ทุกๆ 254 นาทีซึ่งแย่ที่สุดตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 เลยก็ว่าได้ ต่อมาตลอดฤดูกาล 2018 เนี่ยและก็ 2019 รวมกันแล้ว Liverpool นั้นแพ้เพียงแค่ 4 เกม และก็เสียไปเพียงแค่ 32 แต้มเท่านั้น ขณะที่ซีซั่นนี้กับการเล่นเพียงแค่ 20 เกม พวกเขาแพ้ไปแล้วถึง 7 นัด และก็เสียไปแล้วทั้งหมด 31 แต้มนั่นครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ